มาซอยแม่ย่าเลี้ยงควาย โอ้ งานเลี้ยงควายนี่งานสำบายเว้ย โอ้ย ปล่อยให้เขาได้ไปหากินหญ้า เฮาก็หายืนเล่นนั่งดื่มไวน์ตามอัธยาศัย โอ้ จะแม่นดีคัก แม่นตาเลี้ยงไว้ได้หลายอยู่แล้วเนาะ โอ้ย ลมพัดมาส่วยๆ เย็นคักแท้ คิดพ้อสมัยนั้นนะ ตอนสมัยบินไปเก็บเห็ดอยู่ฟินแลนด์แหม เห็ดละโงกเอย เห็ดปวกเอย หลายขนาด อ่ะ ไวน์มาแน่ เอ้า แม่นหยังคือเป็นแก้วเป๊กนี่ เอ้า เอ้า บอดี้การ์ดมาจั่งใดนี่ แนวใดนี่บอดี้การ์ด
นี่จากบอดี้การ์ดสั่งพิเศษค่ะ
สั่งพิเศษแนวใด
ใช่ รุ่นสูงวัย สว ระดับ สว นะคะ
รุ่นสูงวัยระดับ สว
ใช่ ระดับ สว มาเองค่ะ
แหม บัดนี้ วัยรุ่นไปทางใดน้อ ก็ได้ส่ง สว มาบัดนี้ เอ้า บ่แม่นแก้วเป๊ก ขอเป็นแก้วไวน์ โอ้ย เฮ็ดงานได้จักมื้อละนี่
เพิ่งมาทำค่ะ รับสดๆ หมาดๆ เลยค่ะ
แหม มื้อแรก
วันแรกค่ะ
แม่นบ่น้อบัดนี้
โอเคค่ะ
เฮ้ย อ้าย บรรยากาศดี เอ้า แม่ย่า แม่ย่ามาแล้วบ่ค่ะ
เป็นจั่งใดล่ะเลี้ยงควายนั่นน่ะ
โอ้ย แม่ย่า แม่ย่าบ่ต้องห่วงเลย แม่ย่าย่างไปเบิ่งเลย พวกหมู่เจ้าคิดว่าข่อยสิเฮ็ดพังบ่งวดนี้ พวกหมู่เจ้าคือสิถ่าหัวลอยยอข่อยเนาะ บ่ได้กินดอก คือจั่งเลขนี่ล่ะ แม่ย่า แม่ย่าเชิญเบิ่งผลงานเลย นั่นแม่ย่าเบิ่งเลยผลงาน
โอ้ย เลี้ยงเก่งอยู่ตัวเนี่ย
โอ้ย แม่ย่าบ่ต้องย่องดอก แม่ย่าไปเบิ่งผลงานเลย
เอาเชือกอีดังมันไปไสบัดนี้เนี่ย
เอา เชือกอยู่ดังกะถอดออกเด้ เอาแม่ย่ามักอยู่สันติ เอาเชือกห้อยใส่ดัง แม่ย่ากะสิบ่จาม อะชิว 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 สันติ
โอ้ย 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 โอ้ย
เอาแม่ย่า แม่ย่า
เกี่ยวข้าวก็บ่แล้ว ดำนาก็บ่แล้ว คูคันแทก็เสีย
แม่ย่า หยังนี่ เอาแม่ย่าค่อยๆ นั่งลง เอา บอดี้การ์ด บอดี้การ์ดมาพิจารณาศพแหม บอดี้การ์ดมา โอ๊ย บ่แม่นเว้าผิด มาพิจารณาแม่ย่า มาซอยแม่ย่านี่
เป็นหยังล่ะย่า ย่าเป็นหยัง โอ้ย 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 ไป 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 จองวัด จองวัด